คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Angle Legion นะครับ อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ อืม น้องๆน่ารักมากเลยนะครับ
勝つことが私にとっては余裕さ。
Angle Legion เนี่ย ลักษณะเกมกราฟิกคล้ายๆกับอ่า Outer Plan เนาะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า Outer Plan นะเป็น สอง ดี ส่วน Angle Legion เป็น สาม ดี แต่ลักษณะการเล่นอะไรหลักๆแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ เอ่อเข้ามาคลิปนี้ไอ้จะจะพาไปดูเรื่องราวของ ของฮีโร่ก่อนเลยนะครับ ฮีโร่เนี่ยเราอัพดาวได้แล้วตัวละครแรกตัวละครหลักของเรานะครับ
集中した
ชื่อมิย่านะครับ
静かに言ってくれ。
เนี่ย มิย่าเนี่ยเป็นอะไรอยู่ใน เรียกว่า ข้างบนนี่คือชื่ออาจจะเป็นชื่อ ฉายาหรืออะไร Mysterious Girl นะฮะ แต่ชื่อของเธอก็คือมิย่าอาจจะอยู่ในกลุ่ม Mysterious นะครับ ก็ประมาณนั้นก็แล้วกัน นะฮะเดี๋ยวนี้ ตอนนี้แอดจัดให้เธอได้เป็น สี่ดาวแล้วอยากจะอัพให้เป็นห้าดาว นี่นะครับ อัพให้เป็นห้าดาวเนี่ยมันจะต้องใช้ เนี่ยมันจะต้องใช้ยีนนะครับนี่ครับนี่ครับใช้ยีนนะครับ powerful อันนี้ powerful max ยีนแล้วก็ยีนของแต่ละคนนะฮะเป็นยีนของ Angel แต่ละคนนะ ต้องใช้ทั้งหมดใช้สองนะครับ แอดต้องตัดสินใจแล้วแอดต้องเลือกแล้วล่ะครับเอาละ สองคนนะครับ แอดใช้ยีนของ Gentle Healer หนึ่งแล้วแล้วก็ใช้ยีนของ Shock Blaster นี่นะครับ แล้วก็อัดให้เป็นห้าดาวดูที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเป็นห้าดาวแล้ว confirm ปั๊บ เป็นห้าดาวแล้วจะเลื่อนไปเป็น A ไหมอ่ะ นี่ฮะจากระดับ B จะเป็น A ไหม ดูท่าจะไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นแล้วนะ Evolve เนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะ สุดแล้วนะครับทีนี้จะต้องรอตรงนี้ร้อยเลย รอหนึ่งร้อยนะฮะอาจจะมีการ Awaken นะครับตรงนี้ฮะเห็นไหมครับจะ Awaken เนี่ยต้องใช้ร้อยหนึ่ง ต้องใช้การ์ดซ้ำตรงนี้ร้อยหนึ่งนะฮะอาจจะมีการปรับเป็นระดับ A นะฮะ แล้วจาก A เนี่ยอาจจะไปเป็น S ได้ นะโอเคไว้ค่อยๆลองไปทีละอย่างทีนี้มาดูตรง ตรงนี้ครับอุปกรณ์สวมใส่ใน Evolve เนี่ยนะครับ Evolve จะมีอุปกรณ์สวมใส่ด้วยอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยถ้าเป็นอย่างเดียวกันเช่นตอนนี้แอดเลือกให้เป็น Fighter นะฮะ Fighter นี่ก็เหมือนกันเลยเนี่ยเป็น Fighter หมดเลยนะครับเป็นกลุ่ม Fighter หมดเลยสี่ชิ้นมันจะได้นี่ครับบวกมานี่นะครับ นี่ อ่าจะได้โบนัสบวกมา แล้วก็สามารถที่ทำบวกหนึ่งบวกสองได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวแอดลองดูนะครับนี่ฮะแอดจัดการให้เป็นบวกหนึ่งแล้วถ้าทำให้เป็นบวกสอง แอดก็จะไปที่ enhance นี่นะครับ enhance แล้วก็กด enhance อีกทีหนึ่งปั๊บจะเป็นบวกสองแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับบวกหนึ่งจะเป็นบวกสองแล้ว rate นี้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะเอาแค่บวกสองก่อน
集中。
したいので
เห็นไหมฮะ
静かにいてくれ。
บวกสองแล้ว แล้วก็ค่า ซี พี ก็จะเพิ่มขึ้น ค่า status ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ เพิ่มขึ้นใน สามพัน สามสามสองศูนย์ ลองดูนะครับ จะไปบวกหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ปั๊บบวกอีกชิ้นหนึ่งแล้ว นะฮะ นะเป็น สามสามเจ็ดแปด นะครับ นี่ สองสี่ แล้วนะครับ อันนี้ก็ ค่า เอช พี ก็เป็น สามสามเจ็ดแปด บวกไปสองรายการแล้วครับ บวกอีกรายการหนึ่ง ปั๊บ เอาแล้วครับ เห็นไหมครับ สองสี่แปดเก้า สามสามเจ็ดแปด นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ให้เป็นสี่ให้หมด ดูซิว่าจะเป็น จะเป็น สามพันสี่ร้อย ไหม ถ้าเราบวกอีกเนี่ย จะเป็น สามสี่ไหม อันนี้จะเป็น สองห้าศูนย์ห้า ไหม ลองดูนะครับ ปั๊บ นี่ เฮ้ย ไม่ถึง สองห้าศูนย์ห้า เป็น สองสี่เก้าเก้า เฮ้ย อันนี้เท่าเดิมครับ ค่า เอช พี เท่าเดิม อ่า เอช พี เท่าเดิม มันขึ้นอยู่กับว่า อุปกรณ์แต่ละชิ้นเมื่อบวกแล้วมันจะเพิ่มอะไรนะครับ บวกแล้วจะเพิ่มอะไร เพิ่ม magic เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะ เพิ่ม Initial Energy เพิ่ม Dot เพิ่ม Initial Energy นี่ฮะ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แต่ละชิ้นไม่เหมือนกัน นี่นะฮะ ถ้าเป็น Necklace เนี่ย เป็นสร้อยคอเนี่ย ก็จะเพิ่มค่า Attack เพิ่ม Crit เอ่อ Crit Resist นะครับ แล้วก็ Initial Energy Initial Energy นี่แล้วก็ Dot นี่เหมือนกัน นี่นะฮะ มันจะก็ต้องดูว่าแต่ละชิ้นส่วนเพิ่มอะไรบ้าง นะ แต่ว่าค่า ซี พี ก็เพิ่มขึ้นแน่ๆอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยเพิ่มขึ้นแน่ๆอยู่แล้ว มากน้อยก็ต่างกันนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวละครระดับ S
私の刀は大抵のことを始末してくれる。
ตัวละครระดับ S เนี่ย ปรากฏว่า ค่าของ
私の刀は大抵のことを始末して
ตัวนี้แล้วกัน เพิ่มเป็นสองดาวใช่ไหมฮะ
くれる。
สองดาวนี้ก็จะใช้หนึ่งชิ้นให้เป็นสามดาว นี่นะครับ ระดับ S ก็จะจะมีอยู่ตอนนี้มีอยู่แค่สี่รายการ ใช้หนึ่งชิ้น อ่ะ เอา Steady Archer แล้วกัน ปั๊บ นะฮะ ขึ้นเป็นสามดาวแล้วนะครับ นี่ ซี พี ก็เป็นสองห้าหกสามนะฮะ ทีนี้ ตัวนี้ก็คือชื่อคือ Harmonia นะครับ เป็น Executor Executioner นะครับ แล้วเรามาดูที่ว่า อุปกรณ์เนี่ย เห็นไหมครับ เป็น Stalker Necklace Stalker ทั้งหมดนะครับ Stalker ทั้งหมดก็จะได้บวก เนี่ยจะได้บวกเนี่ยสี่ทับสี่เนี่ย ก็จะได้บวกตรงนี้ไปนะฮะ แต่แอดจะไม่บวกสองนะ เดี๋ยวไว้ไว้บวกหลังใหม่ เราไปดู อันนี้เป็น Evolve นะครับ เติมไปแล้วนะ เติมดาวไปแล้ว ต่อไป ถ้าอันนี้ ชิ้นนี้จะมี จะมีโดรนเข้ามาช่วยนะครับ อ่ามีไอมี item เข้ามาช่วย option นะครับ option ตัวนี้จะต้อง ต้องรอ equip ตรงนี้ก่อนนะฮะ equip ตรงนี้เป็นสามดาวเงินก็จะบอกว่าสาม Silver Star นะฮะยังไม่ได้ Silver Star นะครับ ก็เลยต้องรอไว้ก่อน
私の刀は大抵のことを始末してくれる。
นะฮะ ต้องรอไว้ก่อนแล้วก็ skill เนี่ย skill เราจัดสามารถจัดการ skill ได้นะครับ เออ item skill ยังไม่มีเลย ยังไม่พอนะฮะ ยังไม่สามารถอัพ skill ได้ อันนี้เป็นชุดนะครับ กับ story
私の刀は大抵のことを始末してくれる。
นะก็ไปดู story เรื่องราวของเธอนะครับ preview อ่ะเนี่ยก็ดู preview เธอนะครับ แต่เป็น สอง ดี นะครับ ตรงนี้ให้เป็นตรงนี้เป็นภาพ สอง ดี ก็ถอยหลังกลับนะฮะ ถอยหลังกลับแล้วก็ตรงนี้ข้างบนนี้จะเป็นชุด
私の刀は大抵のことを始末してくれる。
นะฮะ จะเป็นชุดแล้วแต่ว่าเราจะเลือกชุดไหนนี่ นะฮะ ก็ ชุดนี้ก็ดีแล้วแอดก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ
私の刀は大抵のことを始末してくれる。
แล้วก็จะมี คำสั่งมอเนี่ยก็ให้ดูเรื่อง ยู เอ วี นี่นะครับ ยู เอ วี แล้วก็จะมีนี่อีกสามรายการ อันนี้จะเป็นยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิด นะฮะยังไม่เปิด ยังไม่เปิดใช้งาน ส่วน ยู เอ วี ก็เหมือนกันจะต้องใช้สาม Silver Star นะครับ
私の刀は大抵のことを始末してくれる。
ก็ดูแล้ว ยังอัพไม่ได้ ยังอัพเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะฮะ เราก็ลองดูว่า แอดจะเอาตัวละครอีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วยเออดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสายทำ damage อันนี้ก็จะเป็นสาย tank นะครับ tank แล้วก็เป็น support ก็คือ healer ส่วนอันนี้จะเป็นเวทนะครับ เป็นรูปเปลวไฟนี่จะเป็นเวท เพราะฉะนั้นทีมที่แอดใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปรากฏว่า เยอะมากเลยครับนี่ฮะใช้สายแท้งมาทั้งสามตัวละคร แอดจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนขอใช้สายทำ damage เข้ามาเติมหน่อย แอดจะใช้ตัวละคร สาย damage Swift Sword เนี่ยแอดจะเอาตัวละครนี้ เอ่อ Sharp Shooter แอดจะเอา Sharp Shooter เข้ามานะครับ
敬意を表示。
เพราะว่าเธอใช้ปืนนะ
ジョーカー。
เออใช้ปืนอาจจะจะเอาตัวละครนี้ขึ้นมา เพราะเอาตัวละครนี้ขึ้นมาก็จะต้องอัพเลเวลตัวนี้ก่อน นี่ครับ
敬意を表示。
ปั๊บ
ジョーカー。
ปั๊บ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  ปั๊บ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  ดูนะครับ ให้เป็นยี่สิบห้า พอไหมเนี่ย ยี่สิบ สาม สี่ยี่สิบห้าเอาแล้วครับยี่สิบห้าเท่ากันแล้วนะครับ เธอยี่สิบห้าเท่ากันแล้ว Sharpshooter นี่ นะฮะ เป็นตัวละคร ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาเข้าทีมนะครับ
敬意を表示。ジョーカー。
เป็นสาย Physical Damage นะฮะ Physical Damage เธอชื่อแอนเทียนะครับ เป็น Sharp Shooter นะ ตำแหน่ง Sharp Shooter หรืออาชีพหรือสายอาชีพ เอออาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้ เสร็จแล้วแอดจะมาจัดดาวให้เธอสักหน่อย นะฮะ ดาวก็ใช้อันนี้แล้วกัน ใช้สามารถใช้แท่งยีนอันนี้ได้นะครับ ปั๊บ เอาละหนึ่งดาวแล้วนะครับ หนึ่งดาวแล้วนะครับ ต่อไปใช้แท่งยีน ยี่สิบ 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 ยี่สิบหมดพอดี เป็นสองดาว ปั๊บ นะครับ พลังค่า ซี พี ขึ้นเป็นพันร้อยแล้วนะครับสองดาวแล้ว ทีนี้ต่อไปใช้ โอ้ต้องใช้ยีนระดับสูงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ ใช้ยีนระดับสูงขึ้นหน่อยเอาละจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้แล้วครับ เอหรือแอดจะเอาไปใส่ให้ตัวนี้ดีก็เดี๋ยว ตรงนี้นะครับยังไม่มี อุปกรณ์เลยใส่หน่อยสิ อุปกรณ์อันนี้มีของอะไรเอ่ย Necklace นี่มี Stalker นะครับ มี Believer Believer แล้วก็มี Soldier นะฮะเอา Believer ไปแล้วกัน นะฮะ Believer Necklace นะครับ ให้ค่า Attack สามบวกหกสิบแล้วก็ เอช พี บวก สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ Attack หกสิบ เหมือนกัน เอช พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เอช พี ค่า Attack หกสิบหกวิ เฮ้ย ใช้ Necklace Stalker เนี่ย Attack หกสิบหก แต่ เอช พี บวกสองอันนี้ เอช พี บวกสาม อันสุดท้ายเป็น Cavalry Attack หกสิบ เท่ากันนะครับ แต่ว่า Magic Def บวกสามอันนี้เป็น Magic Def นะครับ เออเอาอะไรดีเอ่ย Magic Def บวกสาม อันนี้ เอช พี บวกสาม เอช พี บวกหนึ่ง เฮ้ยนี่ก็ดีเหมือนกันนะอ่ะลองอันนี้ก่อนละกันนี่มันมีตัวซ้ำนะครับเอาเป็น Believer นะครับ Believer มีอีกไหม อันนี้เป็น Sir Sergeant นะฮะ อ่า Believer มีครับโอเค ให้มันเป็นชุดเดียวกันนี่ได้สองรายการนะครับชุดเดียวกันได้สองรายการแล้ว Believer เอาละสามแล้วนะครับอีกชิ้นเดียวโอ้โหหมด ชิ้นนี้หมดนะครับเป็น Warrior Boost Warrior Boost ก็มีชิ้นเดียวด้วย อ่ะให้เธอไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนทีหลังนะครับก็เป็นอันว่าได้ ได้มาเป็นสามชิ้นนะครับ เนี่ยได้สามชิ้นนี่ นะได้สามชิ้นก็จะมีส่วนบวกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนที่บวกมาประมาณนี้ส่วน Believer อันอันล่างนี่ยังไม่ได้เอาไว้จัดการให้ทีหลังนะฮะ ทีนี้พลังก็เป็นพันหกแล้วนะ พันหก เอ่อเธอเป็นระดับ A เนาะ พันหกแล้วเนี่ยแอดขอไปบวกนี้หน่อยแล้วกัน บวก เอาละครับก็โอเคนะครับเอาตามนี้ไปก่อน เอาละฮะทีนี้ไปลองลุยกันดูหน่อย พอเข้าไปลุยเนี่ยครับ หลังจากที่เข้าไปใน ในตัว challenge แล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันจะมีแผนที่นะครับแอดเนี่ยแผนที่ในกาแล็กซี่ที่กว้างใหญ่ แอดจะทำไปจัดการตรงนี้เลยนะครับ นี่ จัดการยึดยานนี้ก่อนเลยนะครับ ยึดยานนี้ก่อนเลย อ่า เป็นการสงครามยึดกาแล็กซี่นะครับ แต่ว่าการต่อสู้เนี่ย เป็น turn-based นะครับ การต่อสู้แบบ turn-based แบบนี้นึกถึง Final Fantasy เลยนะครับ เนี่ยแอดก็จะมายึดลำนี้ต่ออีกลำหนึ่ง Final Final Fantasy ก็จะมีการต่อสู้แบบแบบนี้นะครับ คล้ายกันอย่างนี้เลย นี่ฮะ แบบนี้เลย เพียงแต่ว่า Final Fantasy ตัวละครมันเป็น สอง ดี นี่ฮะ จัดการเลยนะครับ แอดจะเก็บยานลำนี้อีกลำหนึ่งนะครับ การที่จะไปทำลายทำลายคู่ต่อสู้ต่างดาวเนี่ย โดยใช้การยึดยานเนี่ย ก็จะทำให้เราได้นี่ครับนี่ฮะ เนี่ยได้ยีนนี่นะครับนี่ แล้วก็ได้อุปกรณ์สวมใส่ด้วยได้ค่า A นี่มาด้วย เฮ้ย Believer Boost มาแล้วนะฮะ ลองถอยไปดูนะครับ นี่ฮะ ที่เราอยากได้ให้ตัวละคร Sharpshooter ของเราก็คือ
敬意を表じる。
หนึ่งหก
長官。
พลังค่าพลัง หนึ่งหกหกห้า นะครับ จะเปลี่ยนตัวนี้ครับ remove ออก
敬意を表じる。
แล้วเอา Believer
長官。
นี่ Believer มาใส่นะครับ ฟับ ให้พลังลดลง เพราะว่า Believer นี่มันไม่ใช่สีม่วง พลังลดลงเป็นหนึ่งสี่ บวกอีกหนึ่ง ปั๊บ โอเค นี่นะฮะ เป็นสีเดียวกันแล้วสามารถจะเห็นว่ามันจะมี มันจะมี option หมุนรอบๆอย่างนี้นะครับ แต่พลังลดลงนะครับ พอเอาสีม่วงออกในพลังลดลงเลยเป็น Believer ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็เอาเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะถูกใจหลายๆท่านนะครับ กับ Angle Legion นะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ